โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมมาวันนี้นะเราก็กลับมาอยู่ช่องแบงค์ฟี จี เอฟ เจ็ด นะครับผมมาวันนี้นะเราก็กลับมาอยู่กับเกม Tom and Jerry กันอีกครั้งนะครับผมมาก็อย่างในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวหนูตัวนี้กันนะครับมีชื่อว่านักมายากลนะครับผมซึ่งมันเป็นหนูที่หาได้ยากครับผมอ่าซึ่งถามว่ามันหายากยังไงเลยไหมครับก็อย่างแรกเลยครับหนูตัวนี้นะครับมันไม่สามารถซื้อด้วยเหรียญชีตได้ครับผมแล้วก็รวมถึงเพชรด้วยนะอ่าซึ่งหนูตัวนี้นะครับการที่คุณเนี่ยจะได้รับมันถาวรนะครับอย่างแรกเลยครับคุณนะครับจะต้องเอ่อทำการสุ่มเจ้าตู้ไปรษณีย์เกลือนี่นะครับผมอ่านี่คือผมหยอกนะโอเคมา อันนี้คือผมสุ่มเล่นๆนะอันนี้เปิดกดอ่า ซึ่งอย่างแรกเลยครับผมการที่คุณจะจะได้นักมายากลถาวรนะครับอย่างแรกคือคุณนะครับจะต้องทำการสุ่มให้ได้ไอเทมนี้ครับผมนั่นก็คือขนนกทองคำนะครับผมถ้าคุณนะครับสุ่มได้นะครับคุณก็จะสามารถเอาขนนกทองเนี่ยนะครับผมไปแลกพวก skin S ได้นะครับแล้วก็รวมถึงแลกตัวละครนะครับผมก็เลยได้แลกนักมายากลมานะครับแต่ความจริงผมชอบเรียกมันว่าเจอรี่มายากลนะอ่าซึ่งผมก็เลยได้แลกมันมาถาวรครับผมโอเคมา ก็นะครับเดี๋ยวก็พูดถึงกันในเรื่องของ skill เลยก็แล้วกันนะครับผมอ่าก็สำหรับ skill แรกของหนูเจอรี่มายากลนะก็คือมีชื่อว่าเออจินตนาการล้ำเลิศนะครับผมในเลเวลที่หนึ่งนะครับผมทุกครั้งที่เรากดนะครับมันจะทำการเออเอาการ์ดนะครับสามใบออกมาแล้วมันก็จะสุ่มนะครับผมแล้วถ้าเรากดที่ skill อีกทีเนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกการ์ดใบนั้นทันทีครับผม อ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับผมซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้านะครับผมซึ่งแต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเอฟเฟกต์ที่ทำให้แมวเนี่ยนะครับติดสถานะอะไรบางอย่างด้วยนะครับผมอย่างสีฟ้านะครับจะทำให้แมวนะครับไร้น้ำหนักนะครับก็คือพอเราเขากระโดดเนี่ยเขาจะแบบกระโดด slow อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วส่วนการ์ดใบสีเหลืองนะครับก็คือถ้าหากว่าเราปาใส่แมวเนี่ยนะครับมันจะ มันจะไอ้นี่นะครับก็คือทำให้แมวเดินมึนเดินย้อนกลับอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วส่วนเอ่อสีเอ่อเนี่ยนะครับสีแดงนะครับก็คือถ้าคุณปาโดนแมวเนี่ยแล้วแมวโจมตีคุณเนี่ยนะครับรวมถึงเพื่อนแล้วเนี่ยก็ก็จะทำให้เขาเสียเลือดนะครับผมโอเคมาก็สำหรับ skill นี้นะครับก็โกงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า skill นี้เนี่ยพอเราคุณเสกการ์ดออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถปาทะลุฉากได้นะครับผม อ่าแล้วส่วนเลเวลสองอันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรครับมันก็แค่ลด cooldown นะครับแล้วส่วนเลเวลสามนะครับการ์ดจะมีเอ่อเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมานะครับก็คืออย่างเช่นนะครับสีฟ้านะครับผมถ้าเราปาใส่แมวโดนเนี่ยแมวก็จะได้รับสถานะนั้นนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะได้รับรับเอฟเฟกต์นะครับกระโดดสูงวิ่งเร็วนะครับผมส่วนการ์ดใบสีแดงนะครับก็จะได้เอ่อฟื้นฟูแข็งแรงนะครับผมห้าวินาทีอ่าแล้วก็สีเหลืองนะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับได้รับเอฟเฟกต์ล่องหนโอ้โหซึ่งถือว่าโกงมากเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่เอ่อ skill ติดตัวของหนูตัวนี้กันเลยครับมีชื่อว่าเคล็ดลับมายากลนะครับผม อ่าซึ่งในเลเวลที่หนึ่งนะครับทุกครั้งนะครับถ้าหากว่าคุณปาการ์ดใส่ศัตรูนะครับผมจะทำให้สุ่มนะครับสุ่มลด cooldown skill หนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี จำนวนหนึ่งครับและส่วนเลเวลสองนะครับผมเมื่อเราปา item ใส่แมวเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะครับจะส่งผลให้เราเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับผม อ่าแล้วก็เลเวลที่สามนะครับทุกครั้งนะครับถ้าหากว่าเราถูกแมวโจมตีจนเราล้มเนี่ยนะครับอ่าแต่ว่าการเฮ้ยไม่ใช่ดิแต่ว่าเออ skill ติดตัวในเลเวลที่สามเนี่ยก็คือถ้าหากว่าเขาตีจนเราเลือดหมดเนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะไม่ล้มนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill ต่อมาเพราะฉะนั้น ผมขี้เกียจอ่านครับผมเพราะว่า skill นี้เนี่ยคำอธิบายมันยาวเกินไปนะครับผมซึ่ง skill นี้นะมีชื่อว่าคุณกระต่ายนะครับผมอ่าก็ถูกต้องจริงครับเพราะว่าถ้าเราดูจากรูปเอ่อร่าง skill นะ โอเคมาก็สำหรับ skill นี้นะถ้าคุณกดนะมันก็จะเป็นการเอาเอ่อกระต่ายออกมาจากหมวกนะครับผมอ่าแล้วจากนั้นนะครับกระต่ายจะออกมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระต่ายจะเดินตามคุณอย่างกับสัตว์เลี้ยงเลยครับผมอ่าและหลังจากนั้นนะครับกระต่ายเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่วยเพื่อนจากจรวดผลักชีสนะครับผมเอาง่ายๆครับก็คือทำได้หมดทุกอย่างนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้แหละครับผมก็ผมขี้เกียจอธิบายนะครับผมก็เลยแค่อธิบายคร่าวๆนะโอเคมาเราก็ไปเริ่มเล่นเกมกันเลยครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ห้องอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคมา ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจะเจอหนูใหม่หรือเปล่าครับอ่าผมลืมบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเออวันนี้เนี่ยนะครับคือมันมีหนูตัวใหม่เข้ามาครับมีชื่อว่ามิเชลนะครับผมซึ่งหนูตัวนี้นะครับยังไม่ถูกวางขายครับแต่ว่ามันจะได้รับจากใหม่เออมันจะได้รับจากกิจกรรมนะครับผมโอเคมา ตอนนี้ผมได้เจอทอมกระบี่ครับผมโอเคมาแล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับว่าเขาเนี่ยจะเล่นเป็นไหมเพราะว่าตัวทอมกระบี่นะมันเล่นยากเหมือนกันนะนะ นะครับตอนนี้ครับเราก็ได้เริ่มเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคมาอันนี้ก็อยู่ในช่วงสอดแนมนะครับผม โอเคมาก็เดี๋ยวไปกันเลยครับผมมาด่านที่เราได้ครับเป็นด่านเอออวกาศครับผมไม่ใช่ด่านอวกาศดิมันเป็นด่านเออประการอวกาศนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าจะปรับใหม่ให้ดู แหมเกือบโดนแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยถ้าปลาเข้าของโดนอืมมาหลบผมจุกเก่งอืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจุกไปตรงนั้นดีกว่า มาตรงนี้ก็จะมีหุ่นยนต์อ่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเขาตามมาไหมเนี่ย คือผมรู้สึกระแวงอ่ะคือแบบพอลาถ้าหากว่าแมวเขาล่องหนมาเนี่ยคือแบบผมจะรู้สึกระแวงเลยนะ แมวเขาอยู่ตรงนู้นครับผมอ่าก็ส่งสัญญาณบอกเพื่อนอะไรแล้วกันครับผม โอเคมางั้นก็เท่ากับว่าห้องที่ผมจะออกก็คือห้องตรงนี้นะครับผมห้องที่มันมีหุ่นยนต์เนี่ยนะ โอเคมา สิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโอ้โหเพื่อนเราแตกไปลำหนึ่งละ อือหือ โอเคมา โอ้โหเพื่อนเขาออกอย่างไวอ่ะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกตรงห้องทางเดินหรือเปล่า ทางเดินน่าจะอ๋อแมวไล่อยู่ครับผมออกตรงนู้นเลยแล้วกัน โอ้โหสงสัยมันน่าจะไม่มีใครเก็บ อี เอ็กซ์ พี อ่ะผมจึงเลยไม่ได้ skill อ่ะเออ ผมก็รู้ตัวอยู่ว่าทำไมไม่ได้ skill โอ้โห ว่า อุ้ยผมช้าผมช้าลงผมช้าลงเออนี่แมวแย่ง อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมแย่งของเราทำไมนี่เนี่ย เอาแมวเอาเขาเผลอกดเออไอของที่อยู่ในฉากครับผม เออฮะ มาผมก็จะไปช่วยเพื่อนผักชีสนะครับ เพราะว่ามันดีกว่า ตอนนี้นะครับผมเจอรี่เทวดาเจ็บอยู่นะครับผม เราก็ต้องดูนะว่าเขาล้มไหม โอเคยังยังนะครับผมโอเคมาก็ผลักชีสไปเฮ้ยขอบคุณเพื่อนโอ้โหเขาเอาแจกันมาให้ผม โอเคมาก็ผลักไปครับผม ผมรู้สึกว่าผลักค่อนข้างช้าเลยอ้าวตอนนี้เจอรี่เอ่อเทวดาล้มแล้วครับผม โอ้โหเขาผูกเขาผูกไว้ตรงนู้นด้วยอ่ะโอ้โห จะช่วยได้ไหมเนี่ยคือประเด็นคือผมยังไม่ได้ skill กระต่ายไงประเด็น อะจึบ เอา วับ โอ้ยผมมึนโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหติดทั้งคู่เลยโอเคมาผมได้ skill กระต่ายแล้ว อือหือ รีบมาเหลือเกินมาผมก็จะให้เขาไปช่วยเอ่อเพื่อนเรานะไปช่วยถ้าเจ้ากระต่าย มาผมก็จะ combo เอ่อเอฟเฟกต์ไปด้วยนะเฮ้ยโอ้โหเขาตีให้ผมชะงักเฮ้ยเขาใส่การ์ดอีนี่มาด้วย โอเคมึนไปดิมึนไปดิถ้าเขากระโดดตามครับอยู่นะครับเนี่ยครับเขาจะไล่น้ำหนักแบบนี้ครับ แต่เพื่อนทำไมนายไม่หนีไปแล้วเว้ย คือเจอรี่เทวดาเขาไม่ยอมหนีอ่ะอ้าวตอนนี้เขารอดมาได้เนาะเฮ้ยตอนนี้ไม่เหลือเลือดแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องจูเขา โอ้โหมาเพราะว่าผมไม่เหลือเลือดอ่ะ คือถ้าผมโดนทีเดียวคือผมตายเลยนะ อุ้ย เหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะโอ้โหอุตส่าห์เจอเค้ก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาของกินแถวนี้ก่อนโอเคไหม ตอนนี้แมวหมดสติแล้วครับผมโอเคมาต้องไปหาเออ อี พี เฮ้ยไม่ใช่ดิครับไปหาเค้กนะครับผม หาอาหารในฉากนี้ครับ เออ เนี่ยนมโอ้โหไม่ทันเฮ้ยยาบับยาบับโอ้โห นายเอายาล่องหนเราไปเลย ส่วนผมจะเอายานี่ใช้ต่อท้ายเกมครับผม โอ้โหอาหารไม่มีเลย อ๋อเนี่ยเนี่ยพอดีผมอาจมองไม่เห็นครับ โอ้โหท่าเดิมผมนี่ชอบมากเลย โอเคมาตอนนี้ชีสก็ผักไปแล้วนะประมาณสองก้อนนะนะ มา โอ้ยชะงักชะงัก อ่ะเจิบเจิบหลบได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากระต่ายมาก่อนเลย มาผมจะให้แมวเนี่ยนะครับไอ้นี่มาขอสีแดงขอสีแดงเออมาสุ่มได้ทัน เขาตีผมชะงัก เออนี่ไงถ้าเขาตีหนูเขาจะเสียเลือดครับผม มาให้เอาไม่ทันละ ตอนนี้เจอรี่เขาดื้อรนนะครับในการผลักชีสนะครับโอเคมาเพื่อเราขอนมโอ้โหเขาแย่งซะแล้ว เหมือนทอมกระบี่ครับเขาเออเหมือนแบบจะพยายามไม่ให้เออเจอรี่เออ เออเจอรี่อัศวินนะครับมาผลักชีสแต่ตอนนี้คือทอมกระบี่เขาหมดสติไปแล้วเนาะโอเคมา ผมจะใช้การ์ดเออสีแดงครับผมเพราะว่ามันดีนะ ปิ้ว โอ้โห กระบองเพชรเยอะเลยครับ กระบองเพชรอย่างเยอะเลย โอเคมาผมก็จะให้น้องกระต่ายผักชีสไปครับผม เหมือนเขาจะเล่นโซนนะครับผม ช่วยทำให้เจ้าคุณกระต่าย เร็วๆเร็วๆเอากระต่ายช่วยไม่ทันโอเคมา ให้น้องผักชีสไปครับผม หลบได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดสติ โอ้โห ผมหมดสติก่อน โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย ผมจะทันไหมทันไหม เฮ้ยเพื่อน โอ้โห ผมว่าต้องตายแทนแน่เลย สวย โอเคมา โกยให้ไกลเลยเพื่อน โกยให้ไกลเลย มาหรือว่าผมจะใช้ยาไอ้นี่ดี งั้นใช้เลยแล้วกันครับผม เนี่ยจะได้เลือดด้วย แล้วก็ได้ แล้วก็ได้หนูยักษ์มาครับผม เอาเปล่า เอาเปล่า เอาทุบอะทุบนายนะ เฮ้ยเพื่อนนายผักชีไปเลย เดี๋ยวเราคุ้มกัน ยังจะกินแอปเปิลอีกเนาะ โอ้โห เขาเคาน์เตอร์ เออ นี่ผมจะตีให้เขาช้าลง ไม่ต้องมาดัน ไม่ต้องมาดัน เหมือนเขาจะแบบขัดขวางหนูไม่ให้หนูผักชีสนะครับผม โอเคมา เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห สถานะหมด สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้โห ผมจะช่วยเขาได้ไหมเนี่ย ก็ผมลืมบอกนะครับ การ์ดเราสามารถปาอย่างนี้ไปได้เลยนะ อ่า อ่า นี่นี่นี่ งั้นให้ผมให้น้องกระต่ายไปผลักนะ คือน้องกระต่ายนะครับ เลือดจะหมด เอ่อ ช้านะครับ น้องกระต่ายจะตายยากหน่อยครับ เพราะว่าข้อเสียของทอมกระบี่นะครับ คือ cooldown โจมตีมันนานนะครับผม โอเคมาตอนนี้นะครับ เหลือชีสก้อนสุดท้ายในเกมแล้วนะครับผม โอเคมา ผมจะต้องเอาตัวรอดจากเขาให้ได้ มา แล้วตอนนี้กำแพงเขาก็มาแล้ว เฮ้ย จุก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  อืม โอเคมา ผมอยู่ตรงกำแพงพอดี มา เฮ้ยยา เดี๋ยวนะ ผมต้องยึด ผมต้องยึดอันนี้ เออ นี่ไง ผมต้องยึดไอ้ยานี่เอาไว้ครับ เดี๋ยวพอเราแมวดื่มเขาจะตีหนูทีเดียวล้มเลยครับผม โอเคมา โอ้โห จานผลไม้หมด อะชึบ มาผมก็จะให้น้อง อือหือ ระเบิดเต็มหน้าเลยจ้า อุ้ยอุ้ย เออ หลบได้ อ่ะชึบหลบได้ ตอนนี้นะครับเลือดกำแพงมันเหลือครึ่งนะครับผม มา จะรอดไหมเนี่ยตานี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมาตอนนี้ฟองแตกแล้วครับผม มา เดี๋ยวผมก็จะเอาการ์ดออกมา คือมันปาอย่างนี้ได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องกดเออสุ่มเลยครับ โอเคมาตอนนี้แมวเขาหมดสติไปครับ โอเคมา กำแพงเหลืออีกติ่งนึงครับ เฮ้ย เคาน์เตอร์ไปว่ะ ผมก็ เออ โอ้ย ไม่ เฮ้ยเพื่อนนายจะช่วยเราทันไหมเพราะยังไงก็ชนะอยู่ดีครับเพราะว่ากำแพงเหลือนั่นไง หนีไปเลยเพื่อนนายไม่ต้องสนใจเรายังจะมีหน้ามาช่วยอีกเนาะโอเคก็ชนะเกมครับผม โอเคนะก็คลิปนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะก็บายครับผม